ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบกันอีกแล้วนะคะ ก็คือข้อสอบจาก Middle European Mathematical Olympiad MEMO สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็คือให้เส้นตรง เอ ดี นะคะ ผ่าน ก็คือเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ล้อมรอบของสามเหลี่ยมมุมแหลม เอ บี ซี เส้นตรงที่ผ่าน D นะคะ ขนานกับ เอ บี และ เอ ซี นะคะ เส้นตรงนี้นะคะ ผ่าน D ตัดกับเส้นตรง เอ ซี และ เอ บี นะคะ ที่จุด E และ F ก็คือจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุด จุดนี้กับจุดนี้นะคะ ส่วนเส้นตรง อี เอฟ และ บี ซี นะคะ อี เอฟ อี เอฟ และ บี ซี นะคะ จะตัดกัน ตัดกันที่จุด G ค่ะ จงพิสูจน์ว่า เอ ดี และ ดี จี ตั้งฉากกัน ก็คือจงพิสูจน์ว่า เอ ดี และ ดี จี นะคะ ตั้งฉากกัน โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ อัน อันดับแรกนะคะ เราจะให้จุด G prime นะคะ G prime ก็คือจุด จุดนี้นะคะ คือเราได้จุด G prime นะคะ แทนจุดตัด ของเส้นตรงที่ลากผ่าน D ค่ะ ที่ตั้งฉาก กับเส้นตรง บี ซี คือตั้งตั้งฉากกับเส้นตรง บี ซี คือเส้นนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะใช้ ใช้ทฤษฎีบทของเมโลสนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่า จุด E F และ G นะคะ G prime ค่ะ เป็นเส้นตรงเดียวกัน และ G นะคะ เท่ากับ G prime ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราสังเกตนะคะว่า เนื่องจาก มุม ดี บี ซี จะเท่ากับ เอฟ ซี ดี จากรูปนะคะ ดี บี ซี จะเท่ากับ ดี บี ซี ก็คือตรงนี้ ดี บี ซี นะคะ จะเท่ากับ เอฟ ซี ดี คือ เอฟ ซี ดี ก็คือมุมนี้มันจะเท่ากันนะคะ ซึ่งจะเท่ากับ เก้าสิบ องศา และมุม ดี เอฟ ซี เท่ากับมุม บี อี ดี เพราะฉะนั้นนะคะ รูป รูปสามเหลี่ยมทั้งสองอันนี้ก็คือ เพราะฉะนั้นนะคะ รูปสามเหลี่ยม อี บี ดี และสามเหลี่ยม เอฟ ซี ดี จึงมีลักษณะคล้ายกันค่ะ เราก็จะได้ว่า แลมด้า นะคะ เท่ากับ บี ซี ส่วนด้วย ซี เอฟ เท่ากับ ดี บี ส่วนด้วย ดี ซี เท่ากับ ดี อี ส่วนด้วย ดี เอฟ ค่ะ ส่วนด้วย ดี เอฟ นะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เอ อี ดี เอฟ นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งจะได้แลมด้านะคะ เท่ากับ ดี อี ส่วน ดี เอฟ เท่ากับ เอฟ เอ ส่วน เอ อี ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะต่อไปนะคะ ทฤษฎีบท มุมสัมผัส รูปสามเหลี่ยม G prime ซี ดี และ G prime ดี บี นะคะ จึงมีลักษณะคล้ายกันก็คือ G G prime ซี ดี นะคะ G prime ซี ดี อันนี้ใช่ไหมคะ กับ กับ G prime ดี บี G prime ดี บี รูปนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายกัน ต่อไปนะคะ จากทฤษฎีบทโคไซน์จากทฤษฎีบทโคไซน์ เราได้ว่า คือก็คือจะได้ว่า G prime ก็คือเราเราก็จะได้ว่านะคะ C C G prime ส่วนด้วย G prime D จะเท่ากับ ไซน์ของมุม G prime D C ค่ะ ส่วนด้วย ไซน์ของมุม D prime C G ค่ะ จะเท่ากับไซน์ของมุม D B C ส่วนด้วย ไซน์ของมุม B C D ค่ะ แล้วก็จะเท่ากับ D C ส่วนด้วย D B ค่ะ ค่ะ ในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้ว่าโดยทำนองเดียวกัน จะอนุมานได้ว่า บี จี บี จี prime นะคะ ส่วน G prime D นะคะ จะเท่ากับ ดี บี ส่วน ดี ซี ค่ะ ดังนั้น D ดี ซี ขอไปค่ะ ดังนั้นนะคะ บี จี prime ส่วนด้วย G prime C จะเท่ากับ บี จี prime ส่วนด้วย G prime D คูณด้วย G prime D ส่วนด้วย C G prime จะเท่ากับ ดี บี นะคะ ส่วนด้วย ดี ซี ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับแลมด้ากำลังสองค่ะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้ว่า โดยรวมแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่า จะได้ว่า โดยรวมแล้วก็จะได้ว่า ซี เอฟ ส่วนด้วย เอ บี คูณด้วย เอ อี ส่วนด้วย เอฟ เอ คูณด้วย บี จี prime ส่วนด้วย G C G prime C เท่ากับ หนึ่ง ส่วนแลมดาคูณด้วย หนึ่ง ส่วนแลมดาเท่ากับแลมดากำลังสองซึ่งเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ และเนื่องจาก E และ F อยู่บนส่วนโค้ง เอ บี และ เอ ซี โดยความแหลมของมุม เอ บี ซี ของมุม บี เอ ซี นะคะ และ G prime นะคะ อยู่นอกส่วนโค้ง บี ซี โดยความนูน ทฤษฎีบท ของเมโนลอส จึงสรุปว่า G เท่ากับ G prime ดังนั้น มุม จี ดี เอ เท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ก็คือจากโจทย์นะคะเรา จากโจทย์นะคะที่ให้เราแบบพิสูจน์ว่า เอ ดี และ ดี จี ตั้งฉากกันนะคะ เราก็จะเห็นว่า G เท่ากับ G prime นะคะ แล้วก็เรารู้มาว่ามุม จี ดี เอ จี ดี เอ มุม จี ดี เอ ก็คือ เก้าสิบ องศา แล้วก็ทำให้รู้ว่า G เท่ากับ G prime ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ